เพื่อผู้ชาย ข้าทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ
แต่ข้าว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะ การที่เจ้ายอมเสียสละและปล่อยวางเพื่อคนที่เจ้ารักเนี่ย มันไม่ได้ทำกันง่ายๆเลยนะ อืม เจ้ารักขันแก้วจริงๆเหรอ เพราะอะไรถึงได้รักขนาดนั้นล่ะ นี่ ข้าว่า ข้าหล่อกว่าในท่านตั้งเยอะนะ แถมข้าก็โสดซะด้วย
เจ้า ผักติดฟันอะ
อุ้ย อืม อืม
ข้าน่ะ เป็นสาวมีอดีต
อืม ยังไงนะ
ข้าน่ะเคยเป็นนางฟ้าสวยมากเลยแหละ แต่ข้าไม่สามารถเอาชนะใจคนที่ข้าชอบได้ ข้าก็เลยอิจฉาเพื่อนสาวของข้าที่นางได้รับความรักนั้นแทนข้า ข้าก็เลย ทำสิ่งที่เลวร้าย ตอนที่นางตกอยู่ในอันตราย ข้าปล่อยให้นางตกหน้าผาตาย